แต่มันเป็นสิ่งของจะเป็นน้ำจะเป็นอากาศก็เหมือนกันต่างไม่บริสุทธิ์ทั้งสิ้น เห็นไหมครับ นี่แหละภาษาลุงไม่เปลี่ยนคำพูดเลยนะ ให้เข้าใจพวกนี้ไม่งั้น มันจะหลงกระแสไปหมดนะครับ ปลาใหญ่กินปลาเล็กไปหมดคนเกิดก่อนเอาเปรียบคนเกิดหลังไปหมดนะครับ แล้วคนก็สอนลูกสอนหลานก็เอาเปรียบกันต่อไปรุ่นสู่รุ่นไปนะครับประมาณนั้นนะครับ นะ เปลี่ยนได้แล้วนะครับแต่คุณใดก็ตามที่สอนลูกสอนหลานเอาเปรียบมนุษย์ผมว่านะ <laughs> น่าจะมาในรูปแบบของความเห็นใจกันและกันมากกว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าประมาณนั้นนะครับ ไอ้รวยๆถ้าไม่มีคนจนมันรวยไม่ได้หรอก แต่เวลาเขารวยแล้วก็มองไม่เห็นคนจนเห็นไหม มันเป็นอย่างนั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จะรับวาระของเขาเองนะครับพี่ <laughs> นะยังไงเขาก็อยู่ค้ำฟ้าไม่ได้หรอก ตระกูลเขาครอบครัวเขาเดี๋ยวจะไปเองนะครับมันถึงเวลาครับ สามสหายก็ทำงานอยู่เวลานี้ สามสหายคืออะไรรู้ไหม พญานาคพญาช้างหรือพญาครุฑ จะอยู่รู้ไหมเขาก็ชอนใจถึงเจอหมดนะเพราะเขาเป็นทิพย์หมดนะพวกนี้ <laughs> แต่บอกให้ทราบนะ ฝากเอาไว้กรุณาขบนบเอาไว้กรุณาคิดโปรด พินิจพิจารณาให้พอประมาณการเท่าที่สติปัญญาและเวลาของแต่ละท่านแต่ละคนจะเอื้ออำนวยนะครับ ทั้งหมดอย่าเชื่อลุงนะ ลุงปรารถนาให้รู้และเข้าใจ ความเข้าใจ เป็นจุดเริ่มต้นของความเจริญ ความมั่นใจเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ไม่ว่าจะมั่นใจ ในเรื่องอะไรแน่นอน คำว่ามั่นใจมันจะมาจากคำว่า รู้ความรู้ ความเข้าใจความมั่นใจความชำนาญความเชี่ยวชาญ Know knowledge understand confidence experience และ expert ถ้าใครก็ตามถึงขั้นนี้แล้วก็ ตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้แน่นอนนะครับทุกเรื่องนะครับ ต่อไปนี้โปรดสังเกต ถ้าเป็นการทำสมาธิ ลุงจะเรียกว่าไอโอภาส ถ้าเป็นเรื่องของ วิชาแสง แสงเนี่ยฮะ เขาจะพากันเรียกกันว่าโฟตอนนะครับ ต่อไปนี้ ถ้าเป็น acting ของลุง ก็คือควันบุหรี่ <laughs> โอเคไหม